สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับผม ร้านขายเนื้อนะครับ ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับนี่บิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับ และวงเล็บถูกที่สุดนะครับ สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับ มาชมกันเลยครับผมนะครับนี่ครับ เป็นน้องๆทีมงานร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับผม เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาทจ้านะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศขายดีมากเลยครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์ม ตลาดไทยยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องเอาใจใส่เนื้อครับผมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผมนะครับ เนื้อลาบ เนื้อเสือนะครับ สวยๆครับผมนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับ ร้านบิ๊กบูฟาร์มครับผมยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เอาใจสายเนื้อครับผมนี่ครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับนี่ครับ ของแท้นะครับผมครับ สุดยอดมากครับผม น้องๆทีมงานร้านบิ๊กบูฟาร์มครับ เจอหน้ากันก็จำได้ครับผมนะครับ น่ารักมากครับน้องๆบิ๊กบูฟาร์มยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มครับผมนะครับ พามาชมพามาดูนะครับ นี่เนื้อสวยๆเนื้อสดๆสวยๆร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะมาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผม แล้ววงเล็บถูกที่สุดครับผมนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผมนะครับ เนื้อลาบเนื้อก้อนสวยๆครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับนี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่ครับ ถูกมากครับผมเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ของแท้นะครับของจริงครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพอซื้อไม่ซื้อพ่อค้าไม่ขายนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่และเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดนะครับ สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับนี่ครับ เป็นทีมงานร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ เห็นราคาแล้วแบบ สุดยอดมากครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผม เนื้อสดๆสวยๆครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อลาบนะครับสายลาบก้อยซอยจุนะครับลาบขมต้มแซ่บ ขอเชิญได้เลยครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อที่ดีเนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับผมนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับทีมงานน้องๆนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มยินดีต้อนรับนะครับ น่ารักมากครับทีมงานร้านบิ๊กบูฟาร์มครับผมนะครับ บรรยากาศขายดีมากเลยครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับและวงเล็บ ถูกที่สุดครับผมนะครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจครับผมนะครับนี่ขายดีมากเลยครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทจริงๆจ้านะครับนี่ครับ สวยไหมครับดูครับนี่ครับความสดความสวยของเนื้อครับผมนี่ครับ นี่เป็นเนื้อลาบนะครับดูเนื้อลาบครับผม เนื้อลาบนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมนะครับ นี่เป็นตัวเดียวอันเดียวครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับผมนี่ครับ ตัวเดียวอันเดียวจ้านะครับนี่ครับ เป็นเนื้อก้อนเนื้อสะโพกสวยๆครับผมนี่ครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ เห็นราคาแล้วแบบ ดีใจกับผู้บริโภคนะครับดีใจกับ พ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายครับนี่น้องๆนะครับน่ารักมากครับ น้องสาวคนสวยร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ พ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับนี่เนื้อหั่นแล้วนะครับเนื้อเส้นครับผมนะหั่นเรียบร้อยครับเป็น อ่าแดดเดียวครับผมแดดเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหั่นครับผมนะครับหนึ่งร้อยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับของแท้นะครับของจริงครับผมนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเป็นเนื้อบดนะครับ เนื้อบดเรียบร้อยครับนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อบดเกรด เอ นะครับอันนี้เป็นเนื้อบดเกรดรองครับผมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้านะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ ขอเชิญได้นะครับที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมนะครับ นี่เป็นเครื่องในครับสดๆสวยๆครับผมนี่ครับ หลอดลมครับไส้อ่อนไส้แก่นะครับผมผ้าขนหนูนะครับสบายนางกระแทนา นี่ครับ ผักขหนูนะครับผักขหนู ผักขหนู ดอกจอกดอกแหนนะครับนี้เป็นตับเหล็กครับผมนะครับ เครื่องในที่นี่นะครับสดๆนี้เจ็ดสิบบาทนะครับเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทจริงๆจ้านะครับ ของแท้นะครับผมนี่ครับสุดยอดมากครับผม สวยสดงดงามครับผมนี่ครับ อันนี้ลวกแล้วครับผมนะครับ ลวกแล้วครับผมดูครับ ตับปอด หัวใจนะครับ เครื่องในนะครับ แปดสิบบาทครับผมนี่ครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผม นี่ลูกชิ้นก็มีนะครับลูกชิ้นเนื้อนะครับบวกเอ็นครับผมนะครับหกสิบห้าบาทครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับ นี่จะเป็นดีครับผมนะครับดีขวดก็มีนะครับดีแท้ก็มาครับผมนะครับ ดีแท้ดีจริงครับผมนะครับ นี่เป็นตับเป็นปอดนะครับ เป็นเครื่องในเป็นผ้าขนหนูเป็นสบายนางกระแทนาครับผม เห็นราคาแล้วแบบอื้อหือนะครับดูครับถูกจังนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับสดๆสวยๆนะครับผมนะครับ สวยงามนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดครับถูกจริงนะครับ ถูกจริงถูกแท้นะครับ ของจริงของแท้ เจ็ดสิบบาทครับเครื่องในสด มีครบนะครับนี่ครับ เครื่องในลวกแล้วก็แปดสิบบาทครับ เห็นราคาแล้วแบบ ดีใจแทนผู้บริโภคนะครับดีใจแทนพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขาย จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้เลยครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับเห็นราคาแล้วแบบนี้ครับ เศษเนื้อกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับนี่ถุงนะครับพร้อมเลยนะครับผม ถุงพร้อมนะครับนี่ครับ เนื้อเส้นเนื้อสวยๆนะครับ เนื้อที่ดีเนื้อซี่สวยนะครับต้องมันเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับผมนะครับดูครับขายดีมากครับผมนะครับนี่ครับคนลุมนะครับผมครับ สุดยอดนะครับราคาแล้วแบบเจ็ดสิบบาทจริงๆจ้านะครับเนี่ยครับ นี่เนื้อบดเกรดรองร้อยห้าสิบบาทจริงๆจ้านะครับนะครับโอ้โหถูกกว่านี้มีไหมครับเนี่ย ถูกมากครับผม เนื้อสดๆเนื้อสวยๆนะครับบดเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะไปแกง ไปลาบไปทำกับข้าวได้เลยครับผมนะครับเป็นร้อยเจ็ดสิบบาทเกรดเอครับผมนะครับ นี่จะเป็นเนื้อหั่นชิ้นครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเช่นกันครับผมนะครับ นี่เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับไปพูดง่ายว่าไปหมักซอสหมัก นะครับชูรสรสดีเสร็จแล้วก็พูดง่ายเป็นเนื้อแดดเดียวได้เลยครับผมนะครับทอดน้ำมันร้อนๆครับผมน้ำมันเยอะๆครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับ ทีมงานน้องๆบิ๊กบูฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับนี่ครับ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยเนื้อที่ดีต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับผมนะครับดูคนลุมนะครับนี่ครับร้านบิ๊กบูฟาร์มดูคนลุมครับผมนะครับ บรรยากาศนะครับผม สุดยอดมากครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามให้ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะมาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มครับผมนะครับ สวยสดงดงามยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างขายดีมากเลยครับดูคนลุมครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ